สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 อฟ้านะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาฝึกทำข้อสอบกราฟกันค่ะ ซึ่งข้อสอบกราฟนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคือออกหลายข้อมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้ค่ะ แล้วก็มันมีคำศัพท์ที่ทุกคนจะต้องจำด้วยนะทุกคน ซึ่งเราต้องจำก่อนที่จะเริ่มทำข้อสอบนะ หรือว่าวันที่จะไปสอบจริงเนี่ยคือเราต้องจำให้หมดก่อนนะ โอเคค่ะ อันนี้อาจารย์ก็รวบรวมคำศัพท์นะคะ ที่ต้องรู้ก่อนทำข้อสอบกราฟนะคะ หรือว่าก่อนไปสอบนั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะได้คะแนนข้อง่ายข้อนี้ อาจารย์จะถือว่าเป็นข้อง่ายนะทุกคน อ่า ทุกคนก็อย่าลืมจดแล้วก็ไปท่องกันนะคะ ซึ่งคำหลักๆนะทุกคนที่อาจารย์คิดว่าเราต้องรู้เป็นแรกๆเลยนะคะ ก็คือคำว่ามาก มันทะ มากมาย มากนะคะ ชอกตา น้อย นบสูง นัดต่ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคำอื่นก็จะเป็นคำเสริมๆนะคะ เผื่อใครที่เจอข้อยากมากขึ้นที่อาจจะไม่ได้เจอแค่คำศัพท์ที่เป็นคำว่ามากหรือคำว่าน้อย ต่อมานะคะ ที่อาจจะเจอได้อีกคือคำว่าชอบนะคะ บางทีมันจะมีการสำรวจความชอบว่าชอบที่สุดชอบน้อยนะคะ อะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็คำถัดมาที่สามารถเจอได้อีกก็คือชอยบัน ชอยบัน หรือว่าพันนั่นเองค่ะ ก็คือครึ่งเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคำว่าเกินครึ่ง พันนีซัง พันนมดะนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ไอ้ส่วนสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคำที่เราก็เจอบ่อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือคาจัง ที่สุด เชยิน ที่สุด แล้วก็ในประโยคที่มีการเปรียบเทียบนะคะของกราฟนะคะ ก็จะต้องเจอโพดาทอนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะว่าโพดาทอมีหลักการแปลนะคะ โพดาแปะอยู่หลังใครให้แปลสุดท้ายเสมอ เราถึงจะเข้าใจนะคะในประโยคนั้นเนาะ แล้วก็พอนเจหรือว่าบอนเจนะคะ ลำดับที่เนาะ ข้างหน้าจะต้องมีตัวเลขนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขสองนะคะ อาจจะมีเลขอื่นมาบ้างปะปายอย่างเช่นเลขสามนะคะ ก็คือปะปายของออก็คือเลขสามนั่นแหละนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกทำข้อสอบกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเฉลยกันเลยนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะเริ่มเฉลยนะคะ ใครที่ยังทำไม่เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนนะคะ เอ่อ ที่อาจารย์ส่งชีทให้ไปเนาะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีชีทนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำไปทีละข้อตามอเลยนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะเริ่มเฉลย เราก็ stop แล้วก็ทำเลือกช้อยให้เสร็จก่อน แล้วค่อยดูเฉลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเฉลยกันเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ข้อสอบกราฟก็จะให้หาข้อที่ถูกต้องนะคะแต่ว่ามันก็จะมีบ้างนะคะ ที่เราจะต้องเจอการให้หาข้อที่ผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องดูโจทย์เสมอนะว่าเขาต้องการอะไรจากเรานะคะ ถ้าเขาต้องการข้อผิดก็จะขึ้นว่าหมัดจีอันนะคะทุกคน หมัดเนี่ยแปลว่าถูกต้อง จีอันแปลว่าไม่ ไม่ถูก ไม่ถูกเท่ากับให้หาข้อผิดค่ะ แต่ว่าข้อนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ข้อนี้ให้หาข้อที่ถูกต้องค่ะซึ่งหลักการทำข้อสอบกราฟก็คือให้ทุกคนเน้นดูหน้าดูหลังดีๆนะคะ โดยส่วนใหญ่ส่วนหน้าก็จะเป็นตัวแทนเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์ที่เอาให้ท่องนะคะ ที่ขึ้นให้ก่อนหน้านี้เนาะ ทุกคนก็พยายามจำให้ได้ ให้มัน ให้ได้แม่นๆนะ โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะทุกคน อันนี้คือวิธีที่อแนะนำทุกคนละกัน ความรวดเร็วของอก็คือให้เราหาคำศัพท์ที่อให้ท่องก่อน ให้เจอ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลัง ถ้าหาด้านหลังไม่เจอให้หาด้านหน้า มันก็จะมีบางข้อที่หลอกเราบ้างนะคะ แบบสลับกันอะไรเงี้ยให้ดูยากขึ้นนะคะ แต่ไม่ยากหรอกถ้าเราได้คำศัพท์นะคะ อ่ะ เขาบอกว่าพันอีซังนอมดะนอมซึมิดะ เราแปลแค่พันอีซังก่อนก็ได้ พันอีซังเนี่ยแปลว่าเกินครึ่ง เกินครึ่งหมายความว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็คือเท่ากับเกินครึ่ง แต่ว่าในเนี้ยค่ะทุกคน เปอร์เซ็นต์ในเนี้ยเกินครึ่งไหมคะ มีอันไหนที่เกินครึ่งไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีอันไหน ห้าสิบ ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องไปแทนค่าค่ะ ตัดทิ้งได้เลยนะคะ วิเคราะห์จากคำนี้ก็พอแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เหมือนเดิม หาคำศัพท์ของอก่อน อยู่ด้านหลังตรงนี้ ให้คำว่าคาจังช็อกมา คาจังช็อกแปลว่าอะไรเอ่ย น้อยที่สุด คาจังแปลว่าที่สุด ช็อกแปลว่าน้อย ก็คือน้อยที่สุด อันไหนน้อยที่สุด อ่า ก็คือ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูเอามาเทียบด้านหน้า ใช่ไหม ใช่นะคะทุกคน ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่คือผิดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็คืออาจจะไม่ได้ให้คำเต็มมา แต่ว่าก็ยังให้คำที่มีคำว่าซันมาด้วยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครแปลได้ก็จะมั่นใจมากขึ้น แต่ทุกคนถ้าใครที่แบบไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แล้วก็เราลังเลอ่ะ ก็ไปเช็คข้อสามข้อสี่ก่อนได้ว่าข้อสามข้อสี่เนี่ยเขาถูกไหม ถ้าไม่ถูกยังไงก็ต้องตอบข้อสอง แต่ถ้าใครแบบว่าได้ศัพท์นะคะ ถึงซันแปลว่าปีนเขา ซันก็แปลว่าเขา ก็คืออันเดียวกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าข้อนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแปลรวมกันก็คือไอการปีนเขาเนี่ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มันทำไมคะ มันน้อยที่สุดก็คือเขาเคลมตัวเองบอกตัวเองได้อย่างถูกต้องแล้วก็คือตอบได้เลยค่ะ โอเค ไปต่อข้อที่สาม คือทำไมถึงต่อข้อสามนะคะ คืออาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบไปดูข้ออื่น คืออยากให้ทุกคนศึกษาช้อยว่าข้อสอบกราฟเนี่ย ช้อยเขามีลูกเล่นอะไรบ้าง มีออกอะไรบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการศึกษาไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลกันสักนิดนึงว่าข้อสามเขาพูดถึงอะไร โอเค ดูด้านหลังก่อนเหมือนเดิมนะคะ เซบอนเจโรมาซึมิดะ ได้ไหมคะทุกคน ช้อยแบบนี้ เซ เซ หมายถึงเลขสามค่ะทุกคน บอนเจ หมายถึงลำดับที่มันแปลว่ามาก มากเป็นลำดับที่สาม อ่ะ เราก็ไปเช็คดูอะไรมากเป็นลำดับที่สาม อ่ะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม โอเค นัดชัมคือลำดับที่สาม เราไปดูข้างหน้าซิว่านัดชัมไหม ไม่ใช่ คือเคยิม แปลว่าเขาบอกข้อมูลยังไงคะ ผิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสามก็คือถูกต้องแล้วที่เราจะตอบไม่ได้ ไปต่อข้อสี่ค่ะ ทุกคนคะ ข้อสี่เนี่ย ถ้าเรามองเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นโพดา เอ่อ อยากให้ทุกคนแบบค่อยๆสังเกตนะ เพราะว่าถ้าทุกคนไปเจอข้อโพดาแล้วเราดูไม่ดีอะไรเงี้ย เราอาจจะแปลผิดได้นะคะ ข้อ 보다 보다 แปลว่ากว่า แปลว่ามันต้องมีการเปรียบเทียบสองสิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูอ่ะอันไหนที่อยู่ติด 보다 เราก็ดูตรงนี้นะคะทำไมอาจารย์ถึงรู้ว่ามันต้องจบที่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันจะมีพวกคำชี้ประธานคำชี้กรรมบอกเราอยู่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนะคะ โอเคเราก็แทนเปอร์เซ็นต์ได้สองอันนะคะ แล้วแต่ว่าเราก็ใช้สายตาเหมือนเดิมนะทุกคนมันไม่สามารถเขียนลงไปได้นะคะ ในในในวันที่เราสอบข้อสอบจริงเนาะเพราะว่าทุกคนสอบในคอมมีแค่เมาส์อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องใช้สายตาในการคาดการณ์เนาะโอเคค่ะ ทุกคนคะหลักการแปล 보다 คือยังไงนะ 보다 แปะอยู่หลังใครให้แปลสุดท้าย เพราะฉะนั้น 보다 ตอนนี้แปะอยู่หลังใครคะแปะอยู่หลังนัดชำแปลว่าต้องแปลสุดท้าย เราต้องแปลอันแรกก่อนก็คืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือไม่ต้องแปลว่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แทนเปอร์เซ็นต์เข้าไปค่ะ ก็คือ เก้าจุดสาม ทำไมคะ เก้าจุดสาม นี่มาก มากกว่าใคร มากกว่านัดชำถูกต้องไหม เก้าจุดสาม มากกว่า สิบหก ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็คือผิดนะคะ ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เอ่อ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือการเช็คนะคะ ทุกคนอันนี้คือมันอยู่ในช่วงของการติวนะคะ อาจารย์ก็เลยพาทุกคนเช็คคำตอบนะคะ ว่าโอเคมันชัวร์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันที่ทุกคนไปสอบจริงเนี่ย ถ้าเรามั่นใจแล้วนะว่าเราตอบถูกเราก็ไปข้อถัดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อพวกนี้ทุกคนต้องทำเวลาให้ได้น้อยที่สุด เพื่อจะได้เหลือเวลานะคะ ไปในข้ออื่นๆ ข้อถัดไปที่เป็นพวกเติมคำหรือว่าบทความนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อข้อสองกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะทุกคนก็คือยังให้หาข้อที่ถูกต้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนเดิมดูหน้าดูหลังเป็นหลักค่ะ เราก็เริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ อ่ะก็คือหมายถึงช้อยหนึ่งนะ เราก็ดูด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เขาให้คำว่าชอยบัน จริงๆทุกคนถ้าเราอาจจะแปลเต็มหรือไม่เป็นแปลเต็มก็ได้นะ ถ้าเราเริ่มที่คำว่าชอนบัน ชอนบันแปลว่าอะไรเอ่ย ครึ่ง ครึ่งหมายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในกราฟเนี่ยครึ่งก็จะหมายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในที่นี้ค่ะ เราดูเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีอันไหนที่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งยังไงก็ผิดค่ะ อ่า ไม่ถูกแน่นอน ไปต่อข้อสองค่ะทุกคน ข้อสองเขามีคำว่า 두 번째로 많습니다 มาอันนี้ก็คือเป็น choice ยอดฮิตเลยนะ choice เนี้ย ก็คือมากเป็นลำดับที่สอง ทุกคนท่องให้ขึ้นใจเลย 두 번째로 많습니다 มากเป็นลำดับที่สอง อ่ะทุกคนก็ดูไล่ดูว่าอันไหนหนึ่ง อันไหนสอง โอเค อันดับที่หนึ่งคือสามสิบห้า อันดับที่สองคือยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ดูเอาข้างหน้าไปเทียบดู ใช่ไหมเอ่ย ขึ้นเหมือนกันไหม 시간은 절약 ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดไป ยัง ยังหาข้อถูกไม่เจอ ไปต่อกันที่ข้อสามค่ะ ข้อสามเนี่ยทุกคน เราเจอคำว่าคาจังมัน คาจังมัน มากที่สุด มากที่สุด มากที่สุดอันไหนคือมากที่สุดก็คือตรงนี้ เราดูซิว่าข้างหน้าตรงกันไหม ก็ยังไม่ตรงนะคะ คืออันนี้ขึ้นคาเกียก อันนี้ขึ้นชีกัน อ่ะ ขึ้นก็ไม่ถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อค่ะ แต่ว่าเราเหลือข้อสุดท้ายก็คิดว่าควรจะตอบข้อสี่แล้วแหละ แต่ว่าเช็คก่อนนิดนึงนะคะ เผื่อเราผิดพลาดยังไงเนาะ อ่ะ เขาก็บอกว่า เชนช็อก เชอินช็อก แปลว่าน้อยที่สุด น้อยที่สุดคืออันไหน อ่ะ ก็คืออัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช็คซิข้างหน้าตรงกันไหมคะ ตรงนะคะ ตรงทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ ทุกคนบางทีเราก็อาจจะเจอข้อง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งข้อสอบนะคะในปัจจุบันเนี่ยออกง่ายประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำได้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสองนะคะ ยังไงทุกคนก็รอดในข้อสอบกราฟแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำคำศัพท์ให้แม่น แล้วก็ดูทริคการทำของอแบบนี้แหละนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนไปต่อกันข้อสามกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อกันที่ข้อสามนะคะทุกคน ข้อสามเนี่ย เราถ้าเราเจอกราฟประเภทแบบนี้นะคะทุกคน เราควรดูสามจังหวะนะคะ สามจังหวะก็คืออันแรกเนี่ยเขาให้ดูสีไหนนะคะ สีก็คือหนึ่ง ดูสีว่าเขาให้ดูสีไหน สอง ปีอะไร อืม ปีนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ คำศัพท์ของอที่อให้ท่องนะคะ ก็คือแบบมากน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจารย์ถือว่าคำศัพท์ที่อให้ท่องแล้วกันเนาะ นั่นแหละก็คือเราต้องดูสามอย่างค่ะ สีที่อาจารย์หมายถึงคือสีอะไรก็คือเนี่ย ถ้าเป็นข้อสอบจริงส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเทาแล้วก็ดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คืออาจารย์อาจจะสีสันนิดนึงนะ ก็คือส้มกับเขียว เราก็ดูค่ะว่า เอ้ยในเนี้ยเขาให้ดูทั้งสีสองสีไปเลยไหม หรือว่าให้ดูสีใดสีหนึ่งโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันทีละข้อนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย ทุกคนก็ดูก่อนก็ได้ค่ะ แต่คือบางคนอาจจะเห็นปีแบบชัดเจนเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดูก่อนได้อะไรเงี้ย โอเค ซึ่งเราก็หา แฮเวยอแฮง หรือคุกเนยอแฮง ให้เจอนะคะว่า โอเค มันให้คำไหนมา ซึ่งเราก็จะเจอตรงนี้ ซึ่งแปลว่าเราต้องดูสีไหนคะ สีเขียวใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าปี สองพันสิบสอง สีเขียว สองพันสิบสอง สีเขียว ถ้า ถ้าตอนทุกคนสอบจริงเนี่ย ทุกคนต้องดูด้วยสายตาเท่านั้นนะ แต่อันนี้อาจารย์จะติ๊กมาให้ก่อน อ่ะ ก็คือ สองพันสิบสอง สีเขียวค่ะ เขาบอกว่าทำไม คาจังช็อกซึมิดะ น้อยที่สุด ถูกต้องไหมคะทุกคน ข้อนี้ตอบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้น้อยที่สุดนะคะ มันยังมีอันอื่นที่น้อยกว่าเขาอีกนะคะ ถ้าเรามองสีเขียวทั้งหมด หรือว่ามองในปีนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่อยู่ดี โอเค ไปต่อข้อที่สองค่ะทุกคน ข้อที่สองนะคะ ทุกคนถ้าเราแบบมองปุ๊บนะคะ เราเห็นอะไร เราเห็นปีที่มันมีสองปี แปลว่ามันต้องเกิดการเปรียบเทียบแน่นอนนะคะ แต่ว่าโอเค ก่อนที่เราจะไปดูปี เราดูสีก่อน เขาต้องการให้เราดูสีไหน อ่ารอบนี้นะคะเขาให้เราดูสี สีส้มใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาให้เฮเวยอเฮงมา แปลว่าทุกคนต้องโฟกัสที่สีส้ม แล้วโฟกัสสีส้มของปีไหนบ้าง ก็คือ สีส้มของปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบสี่ ค่ะ ทีนี้ค่ะทุกคน <coughs> สีส้มของ สองพันสิบสอง เออขอโทษค่ะ สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ เราต้องพูดอันไหนก่อน เราต้องพูดของ สองพันสิบสี่ ก่อน เพราะว่าอะไร ก็คือเพราะว่าโพดาแปะหลังใครให้ดูสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแปะอันนี้หนึ่ง แล้วก็ไปดู อ่ะ สองพันสิบสี่ สีส้มตรงนี้ เขาบอกว่าไอเนี้ยนะคะ เรากะเปอร์เซ็นต์เอานะ ก็คือประมาณสัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม อะไรก็ว่าไปนะคะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำไมคะ มันมาก มากยังไง มากกว่าปี สองพันสิบสาม ถูกต้องไหมคะ อันเนี้ยแท่งเนี้ยมากกว่าแท่งนี้ไหมคะ ไม่ แปลว่ามันผิดใช่ไหมคะ ตอบไม่ได้ ต่อมาข้อที่สามค่ะทุกคน เขาให้ดูปีไหนหรือดูสีอะไร อันดับแรกเนี่ยเราจะเห็นสีก่อนเลยแบบชัดเจนเพราะว่าอยู่ต้นคำเลยใช่ไหมคะ ก็คือเขาให้ดูสีเขียว เพราะว่าเนี่ยเขาให้กุ๊กเนยแห่งมานะคะ สีเขียวปีนี้เขาให้ดูปีไหน ทุกคนคะจะสังเกตว่าเขาไม่ได้ให้สีแบบเลขปีมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าโอเคน่าจะต้องให้ดูภาพรวมนะคะของสีนั้น เขาบอกว่าทำไม อ่ะกริยาตัวนี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ แต่ว่าอยู่ในคำที่อให้ท่องนะ เอ่อ เนี่ยค่ะ 늘어나แปลว่าอะไรคะ เพิ่มขึ้น เขาบอกว่าไอ้คุกในยอแฮงเนี่ยนะคะ ก็คือสีเขียวเนี่ยมันเพิ่มขึ้น คือในความเขาไม่ได้ให้เลขปีมาชัดเจนแปลว่าเนี่ยเราต้องดูทั้งหมดนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นไหม ทุกคนมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันก็มีการลดลงแปลว่าเขาก็ไม่ได้บอกเราถูกขนาดนั้น คือมันต้องมีการเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการลดลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าทุกคนรู้จักคำนี้ด้วย ก็จะยิ่งมั่นใจนะคะว่ายังไงมันก็ไม่ถูกค่ะ เพราะว่าเฮมาดะ เฮแปลว่าปี มาดาแปลว่าทุกๆ ก็คือทุกๆปี ทุกๆปีทำไมคะ ไอ้สีเขียวมันทำไม 늘어나ทุกๆปีดิสีเขียวมันเพิ่มขึ้น ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ไม่จริง เพราะว่าที่แรกมันก็เพิ่มขึ้นแหละ แต่สุดท้ายมันก็ไปลดลงในปี สองพันสิบสี่ อยู่ดี นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คำตอบน่าจะเป็นข้อสี่แหละ แต่เราเช็คกันนิดนึงค่ะว่ามันถูกยังไง อ่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคน เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาให้ดูสีไหน ซึ่งประโยคยาวๆแบบนี้นะคะ จุดสังเกตนี้นะ คิดคาดคาดการไว้ไว้เลยค่ะว่ามีโพดาแน่นอนนะคะ ซึ่งก็จริงนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีโพดาอยู่ตรงนี้ ซึ่งโพดาติดอยู่กับคำไหน คุกเนโยเฮง ก็คือไอ้สีเขียวใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แยกสีให้ดีกว่า นี่โอเคแล้วก็ 해외여행 ทีนี้ค่ะเขาให้ดูปีไหนปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมคะเพราะว่านี่ให้ให้มาแบบชัดเจนเลยตัวเลขเลยนะคะทีนี้เราต้องแปลอันไหนก่อนระหว่าง สีส้มกับสีเขียวก็คือสีเขียวมีโพดาแปะอยู่ด้านหลังแปลว่าเราต้องแปลยังไงคะแปลสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูนะคะของ h e v ก่อนก็คือดูสีส้มก่อนของปีอะไรปี สองพันสิบสาม นะคะทุกคนต้องโฟกัสดีๆนะก็คือเขาบอกว่าสีส้มมันทำไมคะ สีส้มมันมากกว่าสีเขียวก็แท่งมันยาวกว่าก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือข้อที่สี่นั่นเองค่ะคือตอนนี้มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะในการทำแต่ถ้าทุกคนอ่ะฝึกทำบ่อยๆแล้วก็ฝึกดูทำความเข้าใจนะคะข้อแบบนี้เราจะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้นะทุกคนอันนี้ในความอาจารย์ค่อยๆอธิบายค่อยๆพาดูก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะอืมโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อสี่ค่ะทุกคนข้อสี่นะคะก็ยังเป็นข้อที่ยังให้เราหาสิ่งเอ่อข้อที่ถูกต้องอยู่นะคะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเราก็ใช้หลักการเดิมนะคะดูหลังไปก็คือข้อที่หนึ่งเขาบอกคาจังช็อกค่ะคาจังช็อกก็คือน้อยที่สุดอันไหนน้อยสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้าใช่ไหม อีเมอินขึ้นเหมือนกันไหมคะไม่ค่ะผิดไปต่อไปข้อสองค่ะชอยบันนอม ชอยบันนอมได้ไหมคะเกินครึ่งนะคะเกินครึ่งอ่ะดูภาพรวมเลยค่ะถ้าพูดถึงเกินครึ่งเราดูภาพรวมก่อนมีอันไหนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไหมคะ ไม่ข้อนี้นะคะตัดทิ้งไปเลยนะคะต่อไปค่ะ ชีนมันชีนมันก็คือมากที่สุดอันไหนมากสุด อันไหนมากสุดฮวาซัง ข้างหน้าฮวาซังไหมคะอ่าใช่ตอบได้เลยนะคะแบบนี้ เช็คข้อสี่กันสักนิดนึงนะคะว่าเขาผิดเขาผิดยังไงนะคะคือเขาบอกว่า 두 번째로 많습니다 มากเป็นลำดับที่สอง อันไหนมากลำดับสอง ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นชองโบข้างหน้าคือชองโบไหม ไม่ใช่นะคะก็คือผิดไปนะคะเนี่ยทุกคนถ้าเราเจอข้อที่มันไม่ได้ยากจนเกินไปเนี่ยถ้าทุกคนใช้หลักการมองมองมองแบบจากหลังแล้วก็ไปเช็คแบบนี้ทุกคนก็จะได้คำตอบที่เร็วมากขึ้นนะคะเอ่อถ้าคำตอบอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยทุกคนอาจจะทำเสร็จภายในแบบห้าวินาทีได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อห้าค่ะข้อห้านะคะทุกคนก็ยังให้เราหาข้อที่ถูกต้องอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราเจอกราฟที่มันเป็นแบบแท่งเดียวไม่ได้มีการเปรียบเทียบกันในนะคะแต่ละปีอะไรแบบนี้ก็นะคะเราก็สามารถดูหน้าหน้าดูหลังได้เลยค่ะอ่าอย่างเริ่มกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าเรามองเข้าไปปุ๊บเราจะยังไม่เห็นโพดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ใช้หลักการดูหน้าดูหลังซึ่งให้เราดูจากคำศัพท์ที่เราให้ท่องก่อนนะคะเราจะเจอคำว่าอะไรคะชอยบันนอมแปลว่าอะไรเอ่ยเกินครึ่งอ่ะเราก็ดูซิมันมีอันไหนที่เกินครึ่งไหมคะเกินครึ่งก็คือหมายถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหมคะซึ่งมีก็คือไอชาดงชานะคะ แล้วเราดูซิข้างหน้าใช่ชาดงชาไหม ใช่ใช่ไหมคะ แปลว่าเขาบอกข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว เราก็ตอบข้อหนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าส่วนใหญ่คำตอบอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยทุกคนเราจะได้เร็วมากๆนะคะ ยิ่งใครที่เคยชินแล้วจำศัพท์แม่นแล้วดูหน้าดูหลังเป็นอะไรเงี้ย ก็คือตอบได้เลยทันทีนะคะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราเช็คข้ออื่นนะคะ ว่ามันมี choice อะไรมาให้เราดูกันบ้างนะคะ อย่างข้อสองค่ะทุกคน เอ่อ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น choice แบบนี้นะคะ ที่มันพูดถึง똑 같ค่ะ ซึ่งโอเคอาจจะไม่ไม่ได้มีในคำศัพท์ที่เราเคยให้ไปนะคะ แต่ว่าในช่วงตอนเรียนเนี่ย เอ่อ อาจจะมีเคยเห็นกันบ้างเนาะ แต่ถ้าใครไม่เคยรู้จักเลย 똑 같หรือว่ามาจากคำว่าคัดดาอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆให้ความหมายใกล้ๆเคียงกันนะคะ กับคัตตะที่เราอาจจะเคยท่องศัพท์มาแปลว่าเหมือนหรือคล้ายค่ะ แปลว่าเหมือนคล้าย ซึ่งทุกคนถ้าเราดูเนี่ยไม่ต้องยังไม่ต้องไปเทียบเลยก็ได้ค่ะ สี่แท่งเนี้ยไม่มีอันไหนที่เหมือนหรือคล้ายกันเลยนะคะ เพราะว่าความสูงความแบบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะดูก็ได้ พอสื่อกับอะไร แน่นอนว่าอะไรที่เหมือนกันมันต้องมีสองอย่างขึ้นไปนะคะ เอ่อ มีพอสื่อกับชีฮาชอน พอสื่ออยู่นี่ ชีฮาชอนอยู่นี่ เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนค่ะ ยังไงข้อนี้ก็ผิดอยู่ดี ไปต่อข้อสามค่ะ ว่าข้อนี้เขาผิดยังไง ข้อสามเนี่ยเราก็ดูคำที่ออให้ท่องก่อน เขาให้คำว่า 두 번째 ลำดับที่สอง ลำดับที่สองมันทำไม ชัวชอบค่ะ ก็คือชอบเป็นลำดับที่สอง ชอบอะไรคะ คือถ้าทุกคนไปดูข้างหน้า ถ้า ถ้าเจอแบบนี้คือทุกคนอย่าไม่ต้องไปสังเกตนะ เพราะว่าถ้าข้ออื่นก็มีเหมือนกันเนี่ย ให้เราหาไอ้ตรงแค่ตรงนี้ค่ะ ไอ้เล็กๆคำพวกนี้ให้เจอ อ่า ซึ่งเราเจอคำว่าชาจนกอ ทุกคน ชาจนกอตรงนี้ชอบเป็นลำดับที่สองได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าอะไร มันต่ำที่สุด มันต่ำเตี้ยเลี่ยต้อยกว่าเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะชอบเป็นลำดับที่สองนะคะ ถ้าตามกราฟจริงๆก็คือต้องเป็นชีฮาชอนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดเลยนะคะ แล้วก็ข้อสี่ข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้เขาบอกว่าคาจังชูวะ ก็คือชอบที่สุด ก็คือถ้า ถ้าเปรียบเทียบก็คือมากที่สุดนั่นแหละ ก็ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ชีฮาชอนไหม ไม่ใช่ เพราะอันที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นไอชาดงชา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดไปเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คืออาจารย์ลองเช็คนะคะ พาเช็ค choice ว่า เออ เขามีการออกข้อมูลแบบไหน เขามีการ detail choice อื่นๆยังไงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองฝึกทำข้อสอบกราฟนะ ทุกคนข้อสอบกราฟนะคะ ก็จะออกวนเวียนแค่ประมาณนี้แหละ จากที่อาจารย์ไปดูสนามสอบนะคะ หรือว่าที่นักเรียนมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปสอบนะคะ คือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเจอแค่ดูหน้าดูหลัง เจอมากที่สุด น้อยที่สุด มากเป็นลำดับที่สองที่เป็นช้อยคำตอบที่ถูกต้อง ยังไม่ได้มีแบบว่า เอ่อเหมือนออกยากจนเกินไปจนแบบไม่สามารถทำได้นะทุกคนเป็นข้อที่ทาง อี พี เอส แทบจะให้ฟรีกับเราเลยนะคะสำหรับข้อสอบกราฟแค่ทุกคนจำศัพท์แล้วก็เนี่ยถ้าเข้าใจห้าข้อนี้ยังไงก็สอบผ่านแน่นอนนะคะเออไม่ใช่ก็สอบผ่านก็คือทำได้แน่นอนแล้วกันเพราะว่าถ้าเราได้ห้าข้อก็อาจจะยังไม่ผ่านถ้าเราไม่ได้พวกแบบบทความหรือว่าเติมคำค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าอาจารย์จะมาติวข้อสอบเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวก่อนที่อาจารย์จะจบคลิปนะคะอาจารย์ก็ได้มีการรวบรวมนะคะประโยคที่น่าจำนะคะของข้อสอบกราฟนะคะที่ชอบที่จะมีการออกข้อสอบมากๆเลยนะทุกคนคืออาจจะคือบางอันคือมันมันมีการออกนะทุกคนอย่างข้ออื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือช้อยแบบยอดฮิตที่เขาชอบเอามาลงท้ายสุดๆนะคะก็คือ 제일 많습니다 ก็คือ 제일 แปลว่าที่สุด 많แปลว่ามากก็คือมากที่สุดหรือ 가장 많습니다 ก็คือมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จะมี 제일 적습니다 제일 ก็คือที่สุด 가장 ก็ที่สุดเหมือนกันนะคะ 적습니다 ก็คือน้อยน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ choice ที่ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นนะคะจากห้าข้อที่มีการพูดถึงบ่อยเหมือนกันก็คือ 절반이 넘습니다 นะคะก็คือเกินครึ่งก็หมายถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วก็ choice ถัดมานะคะที่ได้เจอบ่อยเหมือนกันก็คือ 두 번째로 많습니다 มากเป็นลำดับที่สองนะคะแล้วก็อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเป็น choice ที่ออกบ่อยมากนะทุกคนแต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่าเป็น choice ที่เขาเอามาหลอกเราได้ค่ะก็เลยอยากออกมาขึ้นให้ก็คือ 절반이 เอ่อขอโทษค่ะ 절반에 가깝습니다 ใกล้ครึ่งใกล้ครึ่งก็อาจจะแบบว่าได้เปอร์เซ็นต์ประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใกล้ครึ่งนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าทุกคนแปล choice นี้ไม่ได้เราอาจจะเจอไปเจอข้อที่ข้อนี้เป็นข้อถูกอะแต่เราแบบมันไม่ครึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีอันไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่มันใช้คำว่า 가깝습니다 หลอกเราก็ได้อันนี้เผื่อใครเจอข้อสอบหลอกนี้แน่นอนนะคะโอเคค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอันยอง감사합니다.